ข้อยก็ย้าน
เว้าเรื่อง อั่น สิมาร้อยเอ็ด <laughs> สู่ อั่น น้องฟังเด้อ เออ
มาละเอียดเลย
อิหยัง
เอาจะขึ้นรถทัวร์นั่น <laughs> เอา
พอดีเออสิมาร้อยเอ็ด
ขึ้นรถทัวร์
<laughs> กระเป๋าก็เอาขึ้นมาปุ๊บถือพายกระเป๋าบัดนี้ไปเข้าห้องน้ำอยากไปเข้าห้องน้ำก็พายกระเป๋านั่นแหละไปเข้าห้องน้ำ
เออ
เข้าห้องน้ำเลยแล้วก็พายกระเป๋าขึ้นรถแต่ว่ารถนั่นบ่เบิ่งป้ายที่ว่า อุบล เขาสิไปไสบ่เบิ่งคือว่าแต่มันคันสีกันมันเรียงกันอยู่ว่าล่ะ
อืม
ว่ามัน <laughs> กูสิไปอุบลกูก็สิขึ้นคันนี้ว่าซั่นก็ย่างบับบับขึ้นไปพอไปนั่งปุ๊บ
อืม
บัดพี่นางเป็นคนมักนอนว่าซั่นขึ้นเทิงรถ
อืม ขึ้นแล้วนอนเลย
เออเดี๋ยวก็หลับไปมาฮอดหนองวัวซอ หูเมีย มาฮอดหนองวัวซอหูเมียขึ้นมา
เอา เฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ว่ามันเป็นหนองวัวซอ
เอาถามแอดรถล่ะมองนี่มองใดหนองวัวซอแม่ฮะ ฮะ แม่สิไปอันร้อยเอ็ดแม่บ่ได้มาอัน
อุดร
บ่มาหนองบัวลำภูบ่ได้มาเส้นนี้แม่สิไปเอากระเป๋าแม่ไปอุบลเลยดิซั่นว่า กระเป๋าแม่ไปอุบลแล้วซั่น
ยอดเนาะเจ้านี่เนาะสุดยอดเนาะ
เอา
หลอก
เอาดิเอาเดี๋ยว